รถจากกองขยะอีกแล้ววะเนี่ย
ใช่
เก็บอะไรมามั่งครับ
เก็บรถคันนี้ครับ โครงเฉยๆครับ
อืม
มันเจ็บ
นี่รถรถรถจากกองขยะอีกแล้ววะเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่
ไปเก็บมาจากไหนครับ
โรงงานครับ
เก็บอะไรมามั่งครับ
เก็บรถคันนี้ครับ โครงเฉยๆครับ
เก็บมาแต่โครง
ใช่โอ้มันเจ็บ
เดี๋ยวแม่ใส่รูปให้ดูแม่เห็นตอนมีแต่โครง แล้วตอนนี้คือมันเป็นไง ใส่แบต ใช้ได้
มันยังเลี้ยวไม่ได้มันยัง modify ไม่ค่อยดีอ่ะมันเลี้ยวได้แต่มันกว้าง
ยังไม่เสร็จเหรอครับ อ๋อ
เห็นไหมมันเลี้ยวได้มันเลี้ยวมาแล้วแต่ว่ามันกว้างมาก
แล้วทำไมหน้ามันยื่นอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่า modify อะครับ
อืม
มันมันมันเหมือนไอ้แต่ตรงไหนรู้ไหมตัวติดรถมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม
อืม อืม
ตื้อแต่นี้มันแบบนี้ครับ
อา
คือมั่นเหมือนไหม
อืม พี่ครับ
ครับ
ภูมิใจในหนูนะครับ
ครับไม่
อือหือ นี่ อ๋อ ถอยหลังได้ไหมครับเนี่ยคันเนี้ย
ถอยหลังได้ครับ
เฮ้ยจริงดิเพราะอะไรถึงถอยหลังได้อะลูก
ดูนะ สลับขั้วแบบ
อ๋อ โอ้ โอ้นี่ รถรถรถมาจากไหนนะบอยทีสิ
กองขยะครับ
กองขยะ สุดยอดไปเลย ไอ้ขออยากรู้อีกอย่างหนึ่ง นอกจากหนูเอาโครงมาแล้วเนี่ยเอาโครงมา แล้วพวกชิ้นส่วนอ่ะหนูเอามาจากไหนอะลูก
หามาครับ
ที่ไหนอะครับ
จากกองขยะครับ
<laughs> อะไรมั่งอะลูกที่หนูเอามาใส่มา
มอเตอร์ครับ
อ๋อมีด้วยเหรอในนั้นอะ
มีครับแต่หนูอันนี้หนูยืมจากรถคนอื่น
อืม นอกจากมอเตอร์แล้วหนูใช้อะไรอีกอะลูกที่
พวงมาลัยครับ
พวงมาลัยหนูก็หยิบมาเหมือนกัน
พวงมาลัยเอามาจากรถโฟล์คลิฟต์
อืมแล้วอะไรอีกครับ
โฟล์คลิฟต์ของเล่นนะไม่ใช่โฟล์คลิฟต์จริง
มีอะไรอีก อ่าแล้วอะไรอีกครับที่เอามา
เออลูกล้อ
ลูกล้อโอ้โหคันนี้คือมีแต่โครงดำๆนี้เลย
ใช่
ถูกไหมอ่าแล้วอะไรอีกครับที่เอามา นึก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 
ไม่น่ามีแล้ว
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ต้องซื้อให้สักชิ้นไหม แม่ต้องซื้อให้ไหมครับเพราะพีพีหามาจากไหนนะครับ
กองขยะ
<laughs> โอเค โอเค นี่ พี่ครับ
ครับ
ภูมิใจในหนูนะครับ
ครับ